วันอังคารที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบ ค่ำ เดือน แปด ปีชวด
สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์
การงาน เรื่องงานอาจจะมีปัญหา อาจจะต้องคิดมาก ทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกวิตกกังวลอะไรบางอย่าง อาจรู้สึกไม่ค่อยดี ให้ระวังในเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบด้วยนะคะ ต้องทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ซึ่งอาจจะต้องทำงานหนักขึ้น แต่ค่าตอบแทนเท่าเดิม ทำให้คุณเกิดความเครียดขึ้นได้ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องใช้ความอดทนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่นานนักสถานการณ์ในเรื่องของการงานมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ในเรื่องของการเงิน การเงินอะไรที่คาดหวังไว้ อาจจะยังไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะคะ เพราะอาจจะต้องใช้ระยะเวลารอคอยเวลาสักพักหนึ่ง ช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางค่อนข้างเยอะ ให้ระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหาย อย่างเช่นกระเป๋าตังหายมือถือหาย อย่างนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ ความรักสำหรับคนโสด เป็นจังหวะเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ จะมีคนเข้ามาให้เรียนรู้ เข้ามาชอบเรา เข้ามาพูดคุย ซึ่งเขาอาจจะมีความชอบที่เหมือนกันกับคุณด้วย ก็ให้ลองคุยๆไปก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟน แต่ในอนาคตก็สามารถพัฒนาไปได้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ก็ให้ระวังในเรื่องของการปวดแขนปวดไหล่ หรือว่าช่วงขาสะโพก เลือดลมอาจจะเดินไม่สะดวกค่ะ โชคลาภ โชคลาภส่วนใหญ่มาจากผู้ใหญ่ค่ะ หรือมาจากคนที่อายุห่างกับเรามากๆ และให้สังเกตดูนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครในบ้านมีการเจ็บป่วย เช่น คุณยายป่วย หรือคุณแม่ป่วยอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถให้เอาเลขอายุของท่านเนี่ยมาใช้เป็นเลขมงคลในการเสี่ยงโชคได้ค่ะ